You are my obsession.
ภูเขาไฟไม่ปะทุครับเพราะภัยพิบัติยังไม่มา แต่ถ้าหากคุณอยากหาร้านราคาบ้าๆสุดคุ้มต้องนี่เลย LawaBux ร้านบริการสุดคุ้ม เช่นระบบการเติมเพชร Free Fire Robux VIP Server rate 6ขั้นต่ำ17 บาท บริการจำหน่ายผลเติมเพชรต่างๆอีกมากมาย ไก่ตันอีกเพียบ ลิงก์ร้าน LawaBux อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเรียกได้ว่ามี spoil อีกแล้วนี่เองนะ คือมีช่วงนี้คือมี spoil เยอะมากนะ คือแบบเยอะจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าหลายคนนะครับนั้นได้กดติดตามช่องพี่ไว้หรือเปล่า หรือว่ากดไลค์ไว้หรือเปล่านะครับ ก็ใครที่ไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดถึง 1,000 ไลค์แล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ก็จะมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะจริงๆแล้วก็ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับผมโอเคก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเรียกได้ว่ามีอีกอย่างนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะครับว่ามันคืออะไรนะครับที่ทุกคนรอคอยกันมากๆสำหรับอัปเดตนี้นะครับ นั่นก็คือ นี่นี่เองนะครับผมนั่นก็คือผลโมจิตื่นเองนะคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผลโมจินะครับราคานะครับ 2,400 นะครับใครที่มีถาวรนะถือว่าโคตรโชคดีนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับรู้สึกว่าผลโมจิเนี่ยน่าจะเป็นผลหนึ่งที่ในอนิเมะเนี่ยน่าจะโกงมากๆนะครับเป็นผลที่คาตาคุริใช้ก็รู้สึกว่าใครจะโกงแล้วใครจะหล่อเท่มากนะครับแต่เอาจริงๆนะคนดูรู้ไหมครับว่าใน Blox Fruits นะครับผลโมจินะครับก็โกงเหมือนกันนะครับผมนะแต่คืออาจจะไม่รู้มันโกงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่กูคิดว่าน่าจะโกงอย่างนี้นะผู้ชมนะครับเพราะว่านะครับผลโมจินะครับมันมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร buff ว่าที่มันแบบสามารถที่จะงอกแขนใหม่อะไรได้พวกนี้นะครับเหมือนจิ้งจกอะไรมานี้นะครับทุยไอ้เหี้ยเรียกสมดชื่อเลยโอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับแต่เรียกได้ว่านะครับผลโมจินะครับเป็นผลแป้งโดนที่ค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับโอเคเราดูก่อนว่าจะเป็นยังไงในผลโมจิใน Sneak Peek ต่อไปนะท่านผู้ชมว่าผมไปแล้วท่านผู้ชม let's go โอเคครับตอนนี้เรามาที่หน้า Server Document นะครับเป็นหน้า Server Document ของทาง Blox Fruits เนี่ยนะท่านผู้ชมนะครับก็หลายๆคนนะครับอาจจะงงว่าพี่แล้วมันมีอะไรว่ามันมีอะไรให้ดูพี่ไม่เห็นมีอะไรให้ดูเลยนะครับซึ่งนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับคือนะครับทางโมเดลนะครับหรือว่าทางเรื่องของการที่เราไปดูมาเนี่ยนะครับในคลิปที่แล้วนะครับนั่นคืออันนี้นะท่านผู้ชมนะครับคืออันล่าสุดนะครับที่เราทำคลิปไปเนี่ยคือนี้ใช่ไหมคือผลโมจิตื่นเนี่ยนะท่านผู้ชมนะครับซึ่งนี่นะครับเขาเขียนว่า I wonder นะครับอะไรมันนี้แล้วเขาเขียนไว้นะครับซึ่งนี่เนี่ยเป็นโมจิตื่นนะครับเป็นโมเดลเฉยๆอะไรมานี้นะครับเป็นแบบแอนิเมชันเพื่อให้ดูว่าผลโมจิเนี่ยนะครับมันขยับแบบนี้นะคือมันเป็นแบบนี้นะเว้ยคือมันสามารถที่จะแอนิเมชันสวยได้ประมาณนี้นะโอเคนะครับซึ่งเรานะครับเข้าไปดูในช่องของ ทวิตเตอร์นะครับของ Artist อะไรสักอย่างเลยนะครับอ่านชื่อยากมากเมติกอะไรสักอย่างนะครับซึ่งผมได้ทำการ follow ไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้นะครับคืออันใหม่ล่าสุดนะครับตอนที่โพสต์วันที่ 17นะท่านผู้ชมนะครับซึ่งเขาเขียนไว้นะครับว่า thank to Blox Fruit นะครับก็คือขอบคุณ Blox Fruit Do Awakening นะครับแชงนะครับผม Reverse is him back นะก็คือกลับมาเองนะฮะซึ่งนี่นะครับก็แปลง่ายนะครับผมท่านผู้ชมก็คือว่า โด Awakening นะครับในแชงค์นี่เองนะซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะครับมันเป็นแค่โมเดลเฉยๆเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรนะครับก็แชงเนี่ยเป็นแค่โมเดลเฉยๆเขาไม่ได้เอาผลแป้งโดเนี่ยนะครับไปลงในแชงนะนี่อย่าคิดผิดนะเผื่อมีคนดูคิดผิดอีกว่าพี่มันเอาผลโด Awakening ไปลงในแชงคูนะพี่ไม่ใช่นะครับมันเป็นโมเดลทดลองเฉยๆนะครับเดี๋ยวมีคนคิดลึกไปอีกนะครับ เดี๋ยวมีคอมเมนต์แบบนี้อีกแล้วปวดหัวเลยโอเคนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นโด Awakening นะครับก็มันสามารถงอกแขนขึ้นมาใหม่ได้นะครับก็มันจะสังเกตง่ายๆนะครับคือแชงคูสเนี่ยแขนหายใช่ไหมคือแชงคูสเนี่ยนะครับแขนหายครับถ้าในตามอนิเมะแล้วนะครับคือแชงคูสเนี่ยแขนหายเพราะว่าโดนเจ้าเลดเอาแขนไปแดกในท่านผู้ชมด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าผลแป้งโดนะครับจะสามารถที่จะเสกแขนได้นะครับคือทำเป็นแขนเทียมได้ไม่ได้เสกแขนคือทำเป็นแขนเทียมเป็นแบบผลปีศาจได้เว้ยซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะผมจำไม่ผิดว่าไอ้กาตาคูริเนี่ยนะครับมันน่าจะเสกอะไรสักอย่างในตัวมันนะคือมันน่าจะมีของเทียมอะไรบางอย่างนะผมจำไม่ได้เหมือนกันในอนิเมะนะครับผมรู้สึกว่าผมน่าจะผ่านมาอยู่ก็อาจจะมีหรือไม่มีอันนี้ไม่รู้อีกทีนะครับแต่ผมต้องไปหา research มาดูก่อนว่าอันนี้พูดไปเฉยๆนะครับอาจจะมีเพราะว่ารู้สึกมันคุ้นๆเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งนี่ก็เป็นเสกแขนขึ้นมาใหม่นะครับเป็นการใช้ผลปีศาจนะครับในการทำแขนขึ้นมาใหม่คือว่าแชงคูนเนี่ยมันแขนขาดใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะทำแขนขึ้นมาใหม่ได้นะครับเป็นการฟื้นฟูแขนตัวเองอะไรมานี้นะคุณผู้ชมก็อันนี้เป็นความสามารถของโด Awakening นะครับก็เป็นได้นะครับผม ก็นะจากที่ผมดูนะคือเนี่ยจากที่ผมดูนะคนดูครับคือตรงนี้นะครับเรามาย้อนดูนะครับไอตอนที่มัน แขนเนี่ยนะครับมันเต็มแล้วนะครับคือไอพวกข้างล่างเนี่ยนะครับไอพวกโมจิที่มันเป็นเศษเนี่ยมันจะหายไปเว้ยคือผมคิดว่าน่าจะเอาเป็นไอพวกเศษที่มันทดแทนนะครับที่มันตกลงมานะครับเอามาฟื้นฟูตัวเองนะครับซึ่งเป็นไปได้ไหมที่อาจจะเป็น skill heal นะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับในเกมจริงๆนะครับแต่ว่าคือพูดได้เลยว่าเนี่ยของแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนทำพวกแอนิเมชันหรือว่าพวกdevelop อะไรเกี่ยวกับเกมที่เป็นจ้างมาเองท่านผู้ชมนะครับผมก็ไปติดตามได้นะครับสำหรับ ทวิตเตอร์นี้นะครับผมจะแปะไว้ใต้ล่างคลิปแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ Do Awakening นะครับที่หลายคนนะครับต้องการหรือว่ารอคอยกันนี่เองนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าก็ไปหาใช้กันได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ไปซื้อกันมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ Do Awakening นะครับน่าจะมาใน part 2นะครับอันนี้คือพูดไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะมาใน part 2ก็เป็นได้นะครับเพราะว่าโดนะครับคือผลที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรอคอยมากที่สุดใน Update 17 นะครับซึ่งแบ่งเป็น3 part เองนะครับซึ่ง part แรกก็เป็นผลบิ๊กมัมไปแล้ว part ที่ 2 อาจจะเป็นโมจิก็ต่อไปก็เป็นได้เองนะผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่สงสัยเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับก็จะมานี้นะครับส่วนคลิปหน้าก็จะมา request นะครับตาม skill ที่ทุกคนขอร้องมานะครับนั่นก็คือดูว่า skill ของแต่ skill นะครับที่มันอัปเดตเข้ามาเนี่ยจะเป็น skill ไหนของผลโมจิตื่นได้บ้างนะครับก็รอดูคลิปหน้านะครับใครที่อยากจะดูก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe พี่ด้วยล่ะนะท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่อยากใช้หุ่นโมจิอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม see you again next time.